ศึกลุมพินีแชมเปี้ยนเกลือไกลครับที่สนามมวยเวทีลุมพินีครับวันศุกร์ที่สามมิถุนายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าโปรโมเตอร์ชุนเกียรติเพชรจัด ยอดค่าดูทะลุสามล้านนะครับ ชาวต่างชาติมีเพียงหนึ่งร้อยสิบคนครับ ชาวไทยมากันตรึมครับจัดมวยดีก็มีคนมาดูครับ มาดูเก่งกล้าปอเป็กโก้เจอกับวันฉลอง พี เค แสนชัยมวยไทยยิมครับมวยคู่นี้เคยพบกันมาแล้วเจ็ดครั้งนะครับเก่งกล้าเป็นฝ่ายเอาชนะได้ห้าครั้งวันฉลองเอาชนะได้เพียงสองครั้ง และก็ครั้งนี้นี่เป็นการป้องกันแชมป์หนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์เวทีลุมพินีของเก่งกล้าปอเป็กโก้ด้วยครับ กรรมการธนงพุ่มพาณิชย์กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีครับยกสามปล่อยตัวมานี่ราคาเสมอวันฉลองครับ ถือว่าเป็นคู่รักคู่แค้นที่แหมกระแทกหมัดซ้ายตามด้วยแข้งซ้ายครับวันฉลอง แหม กรรมการแยกออกมาก่อนครับ แข้งซ้ายครับนี่ครับสายอันธพาลจากกาฬสินธุ์ครับ ส่วนทางด้านของเก่งกล้านี่แฝดเทวดาจากชุมพร ค่าตัวทะลุ แปดหมื่น ทั้งคู่ครับ กระทุ้งเข่าขวาครับ ก็ถือว่าเป็นมวยเวทเล็กที่ค่าตัวสูงลิ่วครับ เพราะว่าจัดแล้วมีคนอยากดูครับเป็นมวยเสน่ห์ทั้งคู่ฮะ แข้งซ้ายหมัดซ้ายแทงเข่าซ้ายครับแม่วันฉลองทำได้ดีครับ เจอแข้งขวาของเก่งกล้าครับ แม่ชิงจังหวะกันแบบนี้นี่ วันฉลองจะยังไงครับ ถีบขวาครับวันฉลอง แข้งขวาของเก่งกล้าครับขวาเจอซ้ายครับ กระแทกหมัดตามด้วยเข่า กดแขนไว้แทงเข่าขวาครับเก่งกล้าตีขวาครับ ตีขวาครับนี่แหละครับทำได้ดีครับแม่ในทำได้เยี่ยมครับเก่งกล้าปอเปโก้ครับ เติมด้วยแข้งแต่ว่าวันฉลองยกบังไว้ โอ้หมอแม่คนหนึ่งซ้ายคนหนึ่งหมัดซ้ายครับ กำปั้นขวาครับตีเข่าขวาครับ ตีขวาครับล็อกรัดตีขวาครับ เสียบขวามาเจอศอกซ้ายของวันฉลองครับ แลกกันแล้วครับตอนนี้เอาตีเข่าขวาครับ วันฉลองโต้เก่งกล้าไปซ้ายไปขวาไปขวาครับวันฉลองเด้งตีขวาคืนพลิกดันล้มครับโอ้โหแม่ต้องชมกรรมการธนงด้วยครับ เอามือรับศีรษะได้ทันแล้วก็หมดยกพอดีครับ นี่คือมวยคุณภาพเลยครับ ศิลปินดาราก็มากันตรึมครับแม่นี่เสียแขกครับ ถ้าเกิดมวยชิงแชมป์ป้องกันแชมป์นี่ก็สามารถที่จะอยู่บนเวทีได้สามคนครับทางนี้อ้วนเมืองนนท์ครับ ต้องเทรนกันเป็นการใหญ่ครับ ถือว่าเป็นไฟสำคัญแล้วก็เป็นสองสีเสื้อดังด้วยครับ กรรมการธนงแยกออกมา แข้งซ้ายครับวันฉลองยกสี่ปล่อยตัวมาครับ ตลาดหลักทรัพย์เสมอเก่งกล้าครับไปไหนไม่ไกลครับ เสมอแดงมั่งเสมอน้ำเงินมั่งอ่ะกระแทกหมัดแทงเข่าขวาครับเก่งกล้า อัดด้วยขวาไป กรรมการแยกครับ แข้งซ้ายครับวันฉลอง เก่งกล้าเตะพับในครับ แล้วไปจะชวนทะเลาะในครับตีเข่าขวาครับ พยายามจะยกไม่ไปครับอ่าตีซ้ายได้ครับวันฉลองโต้ขึ้นด้วยขวา โอ้โห น้องๆทางบ้านก็ต้องดูแหละครับ รุ่นพี่เขาต่อยกันแบบไหนยังไงเวลาฉาย เวลาหยุด รู้จักเรียกว่ายืดหยุ่นในการชกครับนี่ครับกดแขนแล้วตีซ้ายตีซ้ายครับ เก่งกล้าตีขวาคืนครับ แทงขวาครับเก่งกล้า เสียบขวาเข้าให้อีก แน่ในดูดีครับ แข้งซ้ายของวันฉลองครับซ้ายครับอือหือถีบขวาไว้ถีบขวาครับวันฉลอง เก่งกล้าเดินครับเอาแข้งขวาคืนด้วยซ้ายครับวันฉลองครับ โอ้เดินเข้าร่องแข้งซ้ายครับพยายามจะสู้ในครับเก่งกล้า กดแขนไว้ครับกดแขนไว้ดูครับอืมแล้วก็เสียบเข่าคืนครับเสียบราคา กระทุ้งซ้ายครับวันฉลอง วันฉลองนี่ มีแฟนเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่มอสยามนะครับ ดีกรีระดับปริญญาโทเลยทีเดียวนะครับ ก็กำลังจะหาเงินแต่งงานครับนี่ช่วงนี้ก็กอบโกยครับ ตีเข่าซ้ายครับ เก่งกล้าตีขวา เอา แม่ไปล้มครับ โอ้เบียดกันเหลือเกินครับ แข้งซ้ายครับวันฉลอง เก่งกล้าตีเข่าขวาครับ ตีซ้ายโต้ครับวันฉลองครับแม่ไม่ยอมให้ขึ้นคอครับดูครับ ไล่แขนกดแขนไว้ แล้วก็กระทุ้งซ้ายครับนี่ครับตีไปเรื่อยครับเก่งกล้าก็โต้ แน่นเลยนะครับวันนั้นนี่แม่แทบไม่มีที่เดินเลยครับ แข้งหมัดตามด้วยเข่าครับเก่งกล้า พยายามจะยกไม่ได้ครับแม่เอาหลุดออกไปนอกเชือก เข้ามาครับเข้ามาครับ เข้ามานาสู้ก็ต่อครับ อืมสู้กันทุกอย่างจริงครับ เดินครับอู้แข้งซ้ายของวันฉลองทำงานดีมากครับนี่ครับแม่มวยเรียกว่ามวยฝีมือนี่อยู่ที่เก่งกล้านะครับ แต่ว่าวันนี้นี่จังหวะออกแข้งซ้ายของวันฉลองก็ทำได้ดีครับ หมดยกที่สี่ฮะ โอ้โหถึงเงินจริงๆครับ นี่ครับคลื่นมหาชนคนมวยครับ โอ้แน่นจริงๆครับจัดมวยดีก็มีคนมาดูครับ ไม่ได้มองว่าสถานที่รถติด สถานที่ไกลแต่อย่างใดครับคือมาดูแล้วมันคุ้มนะครับ ยกสุดท้ายครับวันฉลองต่อ ห้าหนึ่ง ครับ ขวางครับทางด้านของวันฉลองเก่งกล้าก็พยายามไปรัดตีครับ ยกสามทำได้ดียกสี่วันฉลองเหลื่อมนิดๆนะครับ ยกห้า ก็ยังถือว่า เป็นมวยชิงดำครับ ใครเผลอใครพลาดโดนไปสองสามแข้งโต้ไม่ได้นี่เรียบร้อยโอ้โหขวาสวยแต่ว่าวันฉลองก็โต้ด้วยซ้าย ขวามาครับเก่งกล้าครับวันฉลองโต้ด้วยซ้ายครับ ถีบขวาแม่เอาโป้ไปเสียหลักครับ โอ้โห โอ้เสียหลักเสียเหลี่ยมครับ แข้งขวาเก็บอาวุธได้ครับวันฉลองครับถีบซ้าย โอ้ถ้าเกิดเก่งกล้าไม่เสียหลักเมื่อสักครู่นี้ คืออาการมวยแหละครับแม้ว่าจะไม่ได้โดนอาวุธหนักหน่วงก็ตามครับ เพราะมวยเบียดคู่ขี้กันแบบนี้ดูกันละเอียดทุกซอกมุมฮะ มั่นใจแล้วครับวันฉลอง รัดเก่งกล้าตีเข่าขวาครับ ถึงเงินครับถึงเงินครับ เดินครับเจอแข้งซ้ายของวันฉลองครับเก่งกล้าโต้ด้วยซ้ายครับวันฉลองมาซ้ายเก่งกล้าไปขวาครับ เนี่ยครับเก่งกล้านี้ได้ทั้งขวาทั้งซ้ายนะครับ เออเด้งตีขวาอีกที โอ้ยังหนีไม่ไกลไปไม่ห่างครับ แข้งซ้าย อ่าเสียจังหวะหน่อย กดแขนนะครับวันฉลองครับเก่งกล้าตีเข่าขวาครับไม่ยอมพี่ขึ้นคอครับ ก็วิธีป้องกันนะครับ มวยไทยมีการมีแก้ครับ ยังไม่พอครับเก่งกล้า โอ้แข้งขวาครับ ฟันศอกขวาแทงเข่าขวาครับก็ทำได้นะครับ แต่ว่าแม่ไปแทงอย่างนี้มันไม่ชัดเจนเท่านั้นเอง โอ้เกมนี่เบียดระทึกจริงๆครับ หมดยกสุดท้ายครับ อืมเสียแขกแจกทองไปก่อนเลยครับไม่รู้จะชนะหรือไม่ชนะ แต่คงจะมั่นใจเลยครับ แจกทองแล้วก็ของพวงมาลัยครับ นี่ทุกวันนี้นี่ ของพวงมาลัยแจกทองนี่ในสนามมวยแล้วครับ ไม่ใช่ว่าในคาเฟ่นะครับคาเฟ่ทุกวันนี้ตกยุคไปแล้ว กรรมการธนงพุ่มพาณิชย์ครับรวบรวมคะแนนครับก็มีการประกาศคะแนนกันนะครับ คะแนนออกมา สี่สิบเก้า สี่สิบแปด ทั้งสามเสียงนะครับอภิศักดิ์ขำละเอียด พงษ์พันธ์รัตนสุนทรและก็อนุชาทรัพย์สมบูรณ์ครับ นี่ครับ คะแนนออกมา สี่เก้า สี่แปด สามเสียงครับแม่ดูอาการก็รู้แล้วครับว่าใครได้รับการชูมือครับแทบจะเสริงเลยครับลูกหลานจากจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ซ้ายอันธพาลครับวันฉลอง พี เค แสนชัยมวยไทยยิมหรือว่าวันฉลองศิษย์สอน้องเดิมนะครับได้รับการชูมือแล้วก็กระชากแชมป์หนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ของลุมพินีมาครองได้สำเร็จครับ โอ้ดุเดือดเร้าใจตื่นเต้นครับ รวมกันเจอกันแปดครั้งนะครับวันฉลองเอาชนะสามครับเก่งกล้ายังสถิติเหนือกว่าครับเอาชนะห้า เสนกครับรองในสนามนี่ก็ขึ้นมาคาดเข็มขัด